ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางจากปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยครับผมเนาะอ่า ไปขอโชคอยู่ที่ปู่โนนผาแดง เรือ ศาลปู่สิงห์ครับผมเนาะ ที่ขึ้นซื้อลือซ่าพี่น้องเด้อ ให้เข้ามาตลอดเด้อพี่น้องแต่ว่า เนาะปู่ให้ไว้ล่วงหน้า หนึ่ง สอง สามครับ งวดนี้ เอามาย้ำให้อีกเพราะว่าปู่เพิ่นสิให้ยืนยันตัวเก่าว่าพี่น้อง ไปรับชมรับฟังบรรยากาศรับกัน อ่าเนาะครับเนาะเป็นแนวทาง ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ ในการเสี่ยงโชคครับผมเนาะขั้นมัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขั้นบ่มักบ่ชอบก็ ผ่านครับผมไปเบิ่งบรรยากาศรับกันครับ
มันยำพ่อปูนะ
ปูกะ วันนี้ขอลูกหลานขอไอ้ดีนะปูงวันนี้อย่าปิดอย่าบัง เนาะมาขอ โชคขอลาภปูกะ
แขกก็มาอยู่
เปิดได้ปะ
เปิดเลยครับเปิดรถ
เดี๋ยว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 เล่ามาเปิดทางนี้ เปิดไม่จกบ่ ไม่จกมาเปิด วันนี้ จะเอาเหล้าแฝงพายให้ปู่ช้างบ้าง
เนาะพี่น้องมารอลุ้นไปเหมือนกันครับผมเนาะ ปูให้ไว้ หนึ่งสองสามพี่น้อง ต่อไปออกเนาะออกไปแล้ว เนาะงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนครับ
เรียนแค่แค่นี้นะ จกน้อยๆแบบนี้นะมีจกใหญ่เออเออเออเอาแค่นี้นะแค่สามนิ้ว
ก็มีโจไงเลย
เออพอนะมาบัด ไปเช็คมาเปิดบัด โดนตรงนี้ โดนตรงทางก็ เออป่วยวันนี้นะ แต่เจ้าที่เจ้าฐานแม่ธรณีก็ดี ลูกข้าลูกช้างลูกม้าลูกหลานเล่นร้อน เกิดไงไม่รุนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
อ่า
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่
วันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่วันนี้
มาขอโชคงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนได้ครับเด้อปู อ่า บอกตรงๆซะลูกหลาน เอฟ ซี ที่เขามาติดตามบ่มีโชคมีลาภหลายงวดแล้ว เนาะ อย่าปิดอย่าบัง ขอให้ตรงๆงวดนี้ปูขอ
น่ะ ปู่ก็บอกว่าให้ไปก่อนนั่นละตัวให้อยู่ตัวว่างั้น
ให้อยู่แล้วปูปูก็ให้
อืมเราว่าให้อยู่เราว่า
ก็ให้ล่วงหน้าอยู่แล้วปูหนึ่งสองสามแต่ว่ามันก็ออกไปแล้วปู เนาะลูกหลานก็ตั้งบ่ทันแล้วลูกหลานก็ว่าสิมังใส่งวดนี้แหละหนึ่งสองสามก็ได้ งวดนี้ขอเอาให้อยู่เนาะปูเด้อ หืม อย่างน้อปู
ถามบ่เป็นได้มาหาเงินถามบ่ได้
ไม่หยังปู เอา ยกที่ยกจังสัน โอ้ยลูกหลานบ่นั่นล่ะปู หืม อืม โอ้ย ยกจังสันเนาะปู เอาปูใจเย็นก็ลูกหลานบ่อันนั้นดอก แต่ลูกหลานก็ อืม เอาเรามา ให้คือเก่าล่ะปู น้ำแดงมาถวายคือเก่าเราก็บ่ขาดจักเทีย บ่ขาดจักงวดครับผม
หยังน้อบัดเนาะ คือเปียบ่ออกแล้วปู่ สอง สามบ่
หึ
อิหยัง
โอ้ย
สอง สาม สามสองสามสามบ่ปู่
เอา
สอง สาม สาม สองสามสาม
โอ้
สามระบาด
มันแม่นบ่ปูคือจังสิ มา ว่าบ่แก็บใจแม่ปูเขียนให้ซะไปหยัง ให้ปูเอ่อ เขียนให้ซะ ลูกหลานบ่มั่นใจเดี๋ยวบอกเพิ่นไปเพิ่นสิว่าบอกผิดนะปู คันสิตีปริศนาปูก็ยัน เหลาแล้วปูเหลาแล้ว เอาขอสามโตเด้อปูเด้องวดนี้
สอง สาม สอง
หืม
เก้าเลยเก้าบ่ปู่ สอง
เอา ใช่แล้ว
สองสามสอง คือสั่นเลยเนาะบัดนี้เลขสองเนาะ เป็นเลขหกบ่โอ้ยเบิ่งยากเลย
โอ้ยสองสาม เป็นสามบ่ปูหรือสอง
สอง
สองที่หางสั่นเถอะเนาะบาทนี่
สั่นสั่น สั่นสั่นสั่นสอง
สอง
สองตัวเลยปู
อ่ามีสองตัวบ่ปูมีบ่เปิดหน้าไหมเปิดหน้าไหม
สาม
อืม
งงกันเลยบาดนี้
สิหกคือสิศูนย์เนาะปูบาทนี้เนาะโอ้ย
หกบ่ปู
หกคือศูนย์เนาะบาทนี้หืมอิหยังปู
อืมยับมายับมา
โอ้ยซิมบ่
เปิดซิม
ซิมอะไรเนาะปูเว้ยเอาตรงๆนะปูโอ้ครับผมสองตัวล่างเนาะปูเนาะโอ้ยอย่าอย่าให้เคลื่อนเด้อปูเด้องวดนี้อย่าให้เคลื่อนเอาให้อยู่เลยอืมเอาให้อยู่เอาให้อยู่
อันข้างเทิงน่ะมันก็ตัวเก่านั่นแหละแต่มันจะเปลี่ยนตัวหนึ่ง
หืม
เออตัวที่บอกไว้น่ะหนึ่งสองสามมันจะเปลี่ยนตัวหนึ่ง
ครับผม มันจะเปลี่ยนตัวหนึ่ง
เออจากหนึ่งสองสามนี่ย้ายไปตัวหนึ่งจบบริอยู่เลยอืม
โอ้ มันจะเปลี่ยนตัวหนึ่ง
อืม
มันจะเปลี่ยนตัวหน้าบ่ปู
หนึ่งสองสาม
ครับ
ให้ก่อนนั่นให้ให้แล้วให้ไปแล้ว
แม่นครับปูเอาไว้ให้ตางวดที่ผ่านมาพุ่นละ
อ่า แต่ว่ามันจะเปลี่ยนตัวเดียว
มันออกหนึ่งสองมันออกไปก่อนแล้วปู
เออมันก็จะมาเติมอีกตัวหน้ามันก็จะหายไปมันก็จะมาตัวหน้ามันก็จะอยู่ภายในนั่นแหละอยู่ภายในนั้นหมด
อืม
อืม
ตัวหน้าสิหายไปแต่ว่าสองตัวหลังยังคงเดิม
อืม คงเดิมอยู่แต่มันก็ถ้าจะเอาสามตัวนี่ก็ต้องหาตัวมาใส่ตัวนี้อยู่ในนั่นแหละ
อืม โอ้อยู่ในหันพร้อม
อืม
บ่สองกับสามเท่าแล้วปูอยู่น้ำกัน
อยู่ในนั่นแหละ
อืมเอาลูกหลานเข้าใจแล้วบานนี่เขาพ่อเข้าใจแล้วพ่อเข้าใจแล้ว
จกเล่าจกเล่า
อืม ปู ลูกหลานถามเนี่ย ระหว่างสองตัวกับสามตัวนี่ ปูใส่เน้นตัวใด
สามโตเนอะ
เอาสามตัวเลยป่ะปู
อืมสามโตเลย บอกไปใส่
อืมอ่าลูกหลานก็จะได้ หาใจ ลอตเตอรี่ ก็จะได้บอกประกาศให้ เอฟ ซี เพิ่นได้รู้ได้ทราบ ว่าปู อ่า
เอาสามโตนั่นนะ
บอกให้เน้นสามตัว
อืม
อืม อย่าให้ ผิดให้เพี้ยนเด้อปูเด้อ
อืมบ่เคลื่อนบ่เคลื่อน บ่เคลื่อนหนีจางหายไปซะ
ลูกหลานจับทางนำบ่ถือได้ว่าหันก็ได้อืม
เอาซะ
เอาเอาตัวไหนล่ะปู
เอาซะ อยากฟังอยู่ว่า
แต่ฟังเด้อปู
ฟัง
สองสาม สอง ซื้อแบบไหนก็ถูก
ส โอ้ย
อ่า
ซื้อขึ้นตายขึ้นลงขึ้นล่างขึ้นบนปีนฟ้ามหาสมุทรก็ถูก
ครับ
สองจำได้บ่เนาะ
ครับได้ครับ
สาม
ครับ
สอง
ครับ
อยู่กับที่
บ่บ่บ่นี่ไปเลยปู
โอ้ยเดี๋ยวนี้ปู่พญาสถานเมาเต็มที่แล้วมีแต่งวง
โอ้ยสมบัติป่าแล้วปูสมบัติป่าปู
อ่า อ่า
โอ้อยู่กับที่
จะได้ ทำบุญ
ครับ ผมก็วางท่านละปู
ตั้งต้นเงินจะไปวัดไหนเดี๋ยวปู่จะบอก
อ่าอ่า อ่าปูสิเป็นผู้รายงาน
ครับแต่ต้องไปร่วม
ขอแต่ว่าหันเข่าปู
ผู้ผู้ใดบอกไปร่วม
อ่า
ผู้นั้นถูกแล้วก็จะมาถูกอีก
อ๋อ
ครับ
เข้าใจบอกบ่ได้บังคับ
ครับ ครับครับ
ถ้าอยากถูกต่อต้องร่วมกัน
อ่า
คนละสลึงคนละสตังค์ก็บอกว่ากัน
อ่า
ครับ
จำได้บอก
ครับ
บอกสิ
ครับสอง สามสอง
อืม
แค่นั้น
อยู่เลยปูอยู่จริงเลยปู
แค่นั้นอยู่ยิ่งกว่าอะไรอีก
ครับ
ปู่เนี่ยปู่ ผู้เป็นบริวารปู่นี่อารักขานี่ปู่พญาสทันรู้จักบ่
ครับ
พญาสทันรู้จักบ่
บัวครับ
ปู่ช้างไงที่ชื่อพญาสัทธันนั่น
อ๋อ
อยู่แค่นั้นเมาวันนี้เมา เมาเหล้า
คันดอกตัวนี้ก็เมาเด้อปูคันดอกสามสองสองสามเมาเสีย
เมา
อ่า
ปูคันแม่นเด็ก
บ่ออกจะได้ให้ออกแท้ๆเนาะ
อืม
อยากให้ปูเหยียบคืองวดหกเจ็ดนะ ดึงไปใส่เข้าไปรถ
จะซื้อง่ายบ่
<laughs>
ครับ
อย่าว่าเลขอันเลขตันเลข
ได้ยังกระทางปูเขาก็ว่ามันคือหกเจ็ดนั่น
อ่า
เอาอะไรมาแท็กเตอร์มาลากหนี้พวกนี้
เออ
เออ
ผู้จอดเลยปู
เออ
อันนี้ก็พอๆกัน
ครับ
อืม
ฟังจำจะได้บ่นู้น
ผู้บอกขามงวดแต่วันที่สิบหก
อืม
พฤษภาเนาะ
ครับ
ว่าสิออก วันที่หนึ่งมิถุนา
อ่า อ่า
สิออกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มันไป เออ อันนั้นก็หายไปละคู่หน้า
ครับ
เดี๋ยวนี้เอาแต่คู่นี้แต่เลขก็อยู่ในนั่นแหละ
เอา เอาแต่คู่หลัง
จะเอาจากไหน เออ
ครับ
ผู้ใดจะมาจากไหนก็แล้วแต่
ครับ
อย่าไปสนใจฟังหลาย
ครับ
บอกให้ฟังก็บอกว่าฟังอยู่ขอให้ว่าฟังหูไว้หู
ฟัง ครับผม
อืม